สงสารหัวใจจังเลยเนาะ หัวใจหิวข้าวอะเนาะ หัวใจมันหิวข้าว ร้องเรียกขอข้าวจากแม่หิวไหมหนู หิวไหมครับ อ๋อ หิวเหรอ หิวมากไหม หืม หนู หิวมากไหมครับ ต้องรู้จักรอสิลูก ต้องรู้จักรอนะครับ รอก่อนนะครับ หิวข้าวค่ะ เกาะขอข้าวแม่ ครับ หิวมากเลยเหรอครับ เดี๋ยวก่อนนะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ โอเคไหม โอเคเหรอ หิวขนาดไหน หิวขนาดไหน ขนาดมากไหม ต้องพูดด้วย มาก อ๋อ มาก โถ หิวไหม อ๋อ หิว แม่แกะปลาอยู่นะคะ แล้วเขาก็อยากกิน ซึ่งแม่ให้เขากินไม่ได้ ถ้าแม่ให้เขากินคนหนึ่ง เขาก็จะกินอีกหลายตัวเลย แต่เขาอะใช้สิทธิพิเศษว่าแม่รักเขามากไง จริงๆก็รักเหมือนเหมือนกันนั่นแหละ แต่ว่าห่วงเขาเพราะว่าเขาเป็นโรคหัวใจอะค่ะ แม่ให้หนูกินคนเดียวไม่ได้นะลูก โถ นั่นน่ะ แม่ทำเป็นตกไปที่ผ้าถุงแม่ เขามองไม่เห็นดูสิ แม่ทำปลาอยู่ไง อยากกิน หนูต้องอดทนสิลูก หนูต้องรอนะลูกนะ หนูจะเหมือนคนอื่นไม่ได้อะลูกต้องเท่าๆกันนะลูกนะ น่าสงสาร น่าสงสาร ดูดูดูไขว่คว้า ครับ อดทนครับลูก อดทนครับ แม่ต้องยอมดูสิ ต้องยอมให้ตื้ออยู่แล้วเล่าเนี่ย ต้องยอมไหมเนี่ย ตื้ออ่ะ ตื้ออยากกินอ่ะ ฮะ ดูมือ ตื้ออยากกิน อยากกินปลาเนี่ย ตื้อแม่ เห็นไหม ทุกคนเห็นไหม ปลาเนี่ยมันยั่วยวนมาก อยากกินมากค่ะ เห็นปลาเห็นไหมคะ กวักมือเรียกแม่ อ่ะอ่ะอ่ะ โอ้ย